มีสายรออยู่อีกหนึ่งสายเป็นทางด้านของ
อืม คุณวิทยาวาจาบัณฑิต
อาจารย์วิทยาวาจาบัณฑิตนะครับโค้ชของปากน้ำโพ
NSRU
NSRU FC
ครับ
นะครับวันนี้อยู่ในสายแล้วนะฮะ
อืม
ส่วนสกอร์ล่าสุดโอสถสภาหนี TTM เป็น 2-0 นะครับขณะที่เมืองทองเมื่อสักครู่ซัดชนคานไปไม่ได้ประตูที่ 3ครับก็เดี๋ยวไงบรรยากาศสนามอื่นๆเดี๋ยวเรารอไปในช่วงท้ายแล้วกัน
ครับผม อืม ก็ยังแซงไม่ได้ ครับ
ไปปิดท้ายกันวันนี้นะครับกับความเคลื่อนไหวของทีมปากน้ำโพ NSRU นะครับอาจารย์วิทยาอยู่ในสาย
อืม
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่รายการ thaileague online ทาง SMM TV นะครับ
ครับ
ก็ออกอากาศสดๆอยู่ อาจารย์ครับปากน้ำโพครับปีหน้าแนวทางการทำทีมณเวลานี้วางไว้ยังไงบ้างครับ
เรื่องการทำทีมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็หนึ่งตั้งแต่โค้ชแล้วก็หาโค้ชมาเพิ่มนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ผู้เล่นก็มีการ ปรับปรุงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ มีเปลี่ยนแปลงเยอะมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็พอสมควรก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังประสานติดต่อกันอยู่ครับ
ครับ
อืม
ตัวเก่าก่อนเอาตัวเก่าเราน่าจะพอดูได้แล้วตัวเก่าเนี่ยจะเหลืออยู่สักกี่คนครับโค้ช
ครับประมาณก็11-12 คนประมาณนี้ครับ
อืม
จากเดิมประมาณสัก20กว่าคน
ก็ครึ่ง
20 กว่าคนครับ
ก็หายไปประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ครับ
นะครับตัวใหม่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ต้องบอกฤดูกาลที่ผ่านมานี่ปากน้ำโพจบอันดับ5ของตารางคิดว่าพอใจแค่ไหนครับอันดับตารางคะแนน
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ก็พอได้ครับ
ครับ
ครับ
ใช้ได้
นะคิดว่าปีที่แล้วเนี่ยที่มีอะไรผิดพลาดถึงทำได้เพียงแค่ที่5ไหม
อ๋อก็คือบางนัดเนี่ย
ครับ
น่าชนะแต่ไม่ชนะมันก็คะแนนก็เลยหล่นหายไปประมาณ
อืม
3-4 นัด
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเราได้ 3-4 นัดนั้นคะแนนก็จะดีกว่านี้ครับ ครับ
นะครับรู้สึกปากน้ำโพเนี่ยปีนี้ได้งบสนับสนุนทีมเพิ่มเข้ามา
งบเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่ชัดนะแต่ว่าก็มากกว่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วก็ตั้งไว้ประมาณ5
ครับ
ล้านปีนี้ก็จะมากกว่านั้นครับ
อืมครับผม
ก็ต้องดูกันอีกทีแล้วนักเตะนะครับนักเตะใหม่ๆเนี่ยเริ่มมีการเซ็นสัญญาบ้างแล้วหรือยังครับ
ก็กำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกันอยู่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วจะมีดึงระดับดังๆจากไทยลีกลงมาช่วยบ้างไหมฮะ
ก็กำลังประสานกันอยู่ ครับพวกดีหนึ่งพวกอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ครับ แล้วปัญหาเรื่องสนามครับอาจารย์ปีที่แล้วโดนน้ำท่วมหนักเลย
ครับ
ณเวลานี้เนี่ยสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนครับมีการปรับปรุงอะไรยังไงฮะ
สนามตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่นะฮะก็กำลังได้คุยกับทางโรงเรียนกีฬาก็จะเอาน้ำไปลดจะไปอะไรตอนนี้น้ำแห้งแล้วแล้วก็มีหญ้าขึ้นมาบ้างแล้วแต่ว่าก็จะพยายามรักษาสภาพเอาไว้ให้ได้ครับ
ครับ
ครับ
ก็
อ่ะ
น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องสนาม
ครับผมอาจารย์ครับในส่วนในหลายทีมในศึกดิวิชั่น2นี่เขามีการเปิดคัดตัวผู้เล่นเข้าร่วมทีมและอย่างปากน้ำโพ
ครับ
NSRU นี่มีการเปิดคัดตัวไหมครับสำหรับนักเตะที่เข้าร่วมทีม
เปิดนะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าจะกำหนดวันอีกทีนะ
อืมก็คือเปิดนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ต้องดูกันต่อไป
ใช่
นะครับ ในตอนนี้ยังมีปัญหาอะไรไหมครับภายในทีมที่ดูแล้วค่อนข้างหนักใจต้องแก้ไข
ก็ ก็ยังไม่มีก็เพียงแต่ว่าก็ต้องปรับระบบการเล่นให้รัดกุมแล้วก็ทำให้แม่นยำกว่านี้ครับ
ครับ
ปิดสกอร์ให้ดีกว่านี้ครับ
เป้าหมายปีหน้าเนี่ยวางถึงแชมเปี้ยนลีกไหมฮะ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะก็หวังไว้อย่างนั้นเลยครับ
ครับก็
อืม
คืออย่างน้อยต้องอยู่ที่ 5
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นไปได้ก็ควรจะปีนขึ้นไปสูงกว่านั้น
ใช่
ครับครับครับ
นะครับอาโค้ชครับอาจจะฝากอะไรถึงแฟนๆนครสวรรค์หน่อยฮะ
ก็อย่างนี้ก็อยากจะให้แฟนคลับของนครสวรรค์นะฮะก็ช่วยกันเชียร์นะฮะทั้งทีมปากน้ำโพและทีมนครสวรรค์นะฮะแล้วก็บรรดาศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ก็อยากจะเชิญชวนให้มาช่วยกันเชียร์
ครับ ครับ ครับ
คนที่ชอบกีฬานะฮะครับก็ขอเชิญเลยนะครับ
ครับ
อืม
ก็ปีหน้านะจะพยายามอย่างเต็มที่แน่นอน
ครับครับครับ
นะครับแนวทางน่าจะดีขึ้นครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับอาจารย์วิทยา
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ